บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเย็นเลย ปลาเบิดแล้ว เฮาก็มานั่งพักผ่อน
มาหอดพอดีมันนอน
นอนถาปลาพี่น้อง
คำมันเอาลงมา มันสิเมื่อบะ แล้วมันนอนกับมันนี่แหละไอ้ฮะดูมันนอนนั่น
ผู้เบิ่งแน่เฮือนะ เป็นฝั่งไทยทางนั้น กำลังดังไฟพี่น้อง
เอาแต่บ้านนี่ได้บางคุณแทนเอาเกงห้าง
บ่มันนี่กับป้าเอาลูกล้นอยู่
พอสายวิ่งแก้งเฮ็ดละโง่
โอ้ยนั่งแล้วถอยลงถอยลง
ปลดปลาแล้วก็พากันมาใส่ขี้พี่น้อง เซาะเกล็ดสิเอาเข้าทางน้ำแข็งไว้เนาะ นอกใส่น้ำแข็งไว้พี่น้อง บาทที่สองเดี๋ยวนี้นะได้ปลาใหญ่
อย่าเห็นได้มาเห็นเพื่อนผมใส่ขี้อันเป็นนอกน้ำแข็งไว้โลดนี่
จักสิเฮ็ดเมนูหยังพี่น้อง แต่ว่าใส่ขี้กับเซาะเกล็ดออกก่อน
มันนั่งว่างอยู่ก็เลยจะเฮ็ด
ไผอยากเฮ็ดเมนูใดก็เฮ็ดเอาเลยมื้อนี้
คันเห็นเลยปลาใหญ่นะเห็นคือสิหลอดนี่
เนาะแม่นความมึง เออ
อันนี้
เฮ็ดแนวนั้นน่ะมันแห้งได้
ได้เทื่อที่สองพี่น้องปลาใหญ่เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิปากลากพากันปลดปลาอยู่เบิดมื้อนี่ล่ะ แต่มื้อนี้จักสิได้หลายคือเมื่อวานหรือบ่ อันนี้ปลามองใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งแน่ สองสามโตก็ได้โลหนึ่งแล้ว
เอามองเจ็ด
แหล่ไว้แล้วนี่
มันได้อยู่แน่
ปลามองเจ็ดพี่น้อง
มันหนาจะได้ซื้อให้เราแล้ว มองจิต
จักเตอมาเพีย
เซาะเก็ด
สอง
อ้าวคุณเอาข้าวสารมาเมียนในเตียงนะ
แม่นบ่ลำนั้นมา
ให้วันไปใส่รถชาวอนให้
บ่รวยรุ่นแม่นบ่ลำนั้นมา
แม่นบ่จักไปเบิ่งไก่มันจะเห็นขมมอยู่
แม่ บ่แม่
แล้วกางมาจากดังปะ
ไปมองแล้ว13ดางคุณนาง
ป้าโถ
แล้วบริกลางแหละเราอยากตกดางได้แล้วก็ตั้ง
แต่สิกะยังไม่จะเอาไปตกแล้วก็เอามาได้
ไปตกแล้วเอามาบอก
มันก็กลางเหมือนแล้ว
สิไว้มันขีดหมู่หยัง
มึงแน่พี่น้อง
เห็นว่ามองลายไปกลางอาหมู่เฮ็ดในห้วย
แม่นบ่
บ่แม่นสิกะไว้คืออยู่หวยบ้าน
แม่นบอกกัน
บ่แม่นบ่แม่น
เฮาเหอะ
มันก็มาสองรอบพี่น้อง
บ่แม่นครับ
ป่ากับมันยังบ่ได้มีไข่ มันขึ้นมาตามกระแสน้ำนะฝนตกใหม่นะ เขาสิบอกกับป่าตื่นน้ำ
น่ะกำลังสิคิดอยู่
น้ำกำลังขึ้น มันก็สิลังขึ้นทวนไปหาวางอันนั้นบ่จากผสมพันธุ์เนาะ
อืม
ไปแล้วก็ไปแล้วหอยาม
แม่นบ่
บอก หมดนั้นบ่มีมอง
หัวหน้ากับเด็กๆยังแปะน้ำแข็งพี่น้อง
มันบ่มีมองน้อยมันไล่แต่มองปลาเปีย
น้ำแข็งอยู่รถ
ปี หน้าขี่กันก็จะเอามาใส่ตู้นั่นรุ่นเลย งามเลยเนี่ย ขี่ปลาป่า หน้าไอ้เก็บเก็บเก็บ
อีปะพี่อันนี้
เด้อเป็นใจแล้ว ที่ถ่ายคลิปลงมาเน่าบดปาก ใส่เขาถ่ายคลิปคนสิหาลงมา
หั่นไว้ สิเมื่อให้แม่น้องเมยเฮ็ดสุมให้
เฮ็ดเองเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเฮ็ดปลาสม
เฮ็ดยาก
เฮ็ดกินนะเฮ็ดอย่างอื่นน่ะเป็นเบิด
โอ้เฮ็ดสุมนะคันเฮ็ดบ่เป็นนะเฮ็ดยาก
ขวดน้ำอ้อยก็บ่ได้ถือมา
มันเน่า
เป็นหยัง
แต่ขี่มันอาปากไว้ถิ่มลงทางน้ำแข็ง
ใส่ถุงยางหั่นเด้
เป็นหยัง
เนี่ย
ปลาเบิดพี่น้องระหว่างท่าคนไปไล่มองเนาะ เราก็นอนรอ นอนท่าปลาพี่น้องเพราะว่าเราบ่ได้นั่งตลอดเดะ หลายคอมเมนต์หลายแล้วก็อ่านเนาะก็เอานั่นอยู่ปฏิบัติตามอยู่แต่เราก็บ่ได้นั่งเบิดมื้อนะพี่น้องนั่งประมาณ ชั่วโมงนี่ ปลามันก็เบิดเนาะก็ต้องรออีกเนาะก็มานอนท่าเดะ มานอนเฝ้าเด้อันร่มไม้พี่น้อง แต่มันเย็นเดะร่มเบิดมื้ออันนี้ อยู่ในตะพังคลองพี่น้อง อยู่ในร่มกกอัน ผักกุ่มพี่น้อง ตอนนี้10 โมงกว่าเลย เราลงมานะ8 โมงพี่น้องพอดีลงมาฮอดนะ9 โมงกว่า ประมาณ9 โมงนี่แหละลงมาฮอดนะ ทางมันบ่ดีพี่น้องทางมันเป็นขุมลงมาคลองทางมันต้องผ่านอัน มากายบ้านบ่ออ้อยมาอีก ทางมันเป็นขุมเลยเริ่มฮอดยามฝนเลย ขับไวก็บ่ได้ ค่อยมาเนาะ
เดี๋ยวเป็นป่ายังแต่ยังว่าเฮาบ่ฮู้ป่าเฮายังว่า
พากันกินข้าวพัก
ป่าแล้วกินโลด
กินข้าวทาอันปลามาพี่น้อง
สบายเลยพี่น้องมาเร็ว
เดี๋ยวเบิ่งท่านั่งเด้อให้
ก่อนไม่ว่าง
เขาเด้อพี่น้อง
เบิ่งทางเทิง
กินแบบตาลทะไลลงเดตะพัง
แน่นอนแล้วก็เขามานะ กินแนมลงน้ำคลอง
คันจริงก็กิน
จักหน่อยปลามาสิบ่ได้กินเด้สิปลดปลา
นั่งเบิ่งแม่น้ำคลองพี่น้องบ่ได้เบิ่งไหนใน
ปิ้งปลา
เฮ้ยตัวจะถีบลงหานบ่งามจะหน่อยบ่ได้มีหมองอยู่สิบอก
หมู่บ้าน
หัวหน้าซื้อปิ้งหัว
มันทำมันงานจืดอะไร
ทีมนี้เพิ่ง
ไตไก่พี่น้อง
เอา
ตลาดน้อยลงมาขายฮอด ของ
คือ ใจนะ ใช่ลูก
เปลี่ยนบรรยากาศใช่มั้ยแช่ไปกินข้าวของอ่ะ
แซ่บ
แซ่บแจ่วก็แซ่บบ่จับมันลายด้วยแจ่วเนาะ
ข้อยก็ก้อยมาได้ของข่อย
มาแต่ละมื้อก็บ่ได้กินตำหุ่งมีปิ้งปลาก็บ่ได้กินท่านผู้ชม
ใช่หรือบ่แจ่วแต่บ้านเนี่ย เอากินเอากินบ่พอหมู่
สร้างมาแต่ในเมืองบ่ตำหุ่ง เอากินซิมอนกิน อันนี้นะของหวานเนี่ย
กินหยังก็บ่แล้วตอนนั้นแล้ว
เบื่อปลาก็บ่ายเข่ามะขาม
ที่ได้แต่เอามาค้ำบ่ทันเดี๋ยวนี้โอ้ยดำแล้วบ่อยาก
พุ่นทำ
มันจะบอกหมูกินเพิ่นบ่กินจักเทื่อ
กินก็อิ่มแล้วเอากินเดี๋ยวสิบ่มีแห้งปิดป่า กินหลายๆอันบ้านโคกนั่น
เราบ่ได้เคยกิน
อันนี้คือผลไม้นะจ๊ะตลาดก็หิวลงมาขายฮอดพี่
ความฉลาดของฉลาด
บริการถึงที่พู้น
ชาวบ้านนั้นหลักขายโพโทสิแสน
มักเงาะหาหน่วยซาว
ทง20 บาท
3 โลร้อย โลหนึ่งมะขามส่งหง
อ้าวเขาเจ้าก็อุตส่าห์ลงหิวลงมาขายเฮ้ย
เลาะเนาะ
ดีแล้วว่าเขาเจ้าบอกคิดหน่วยละ5 บาทหน่วยละ10 บาท
3 โลร้อย
ปลาตัวใหญ่บ่ได้ปิ้งเพราะมันนานสุก
ตลาด
ทางใหม่ มันเกิดมันก่อน
อืม
อยากข้ามไปแล้วจักมื้อเนาะ
จมพอ
ไปเด้
นางทอดจะเอามาขายโลละ50
ไปสิ
บาท 50 บาท
ไปแล้วถือเงินละลายแล้วก็ไปตลาดนะ
มื้อแจกข้าวขนมนางเบิดเท่าไรเข่ง
ไอ้ยังก็พอเถอะ
6-7 เข่งผลไม้นางเฮ้ย
เนาะ
อิหยังก็อยากได้แล้ว
หมักไผ่
มากอันไผ่มาก
หมักไผ่บ้านเฮา
2-3 พัน
ลองกอง
พันบ่เป็นได้
และ
แต่
ปีนี้
มากเงาะ
ว่าราคามันถือราคามันถือไปแล้วซื้อเป็นบักหลาย
เนาะบ่มีเนาะบ้านเราเนาะมักไผ่
บ้านเฮามันบ่เป็นปี
คอยซื้อเบิด4 โลมั้งนะ
อืม
200
หมากอันแอปเปิ้ลละหน่วยที่บ้านเฮาก็ปัดนี่
นั่นแหละหน่วยมักใหญ่ฮะ ได้ซ้ำกับปลูกอันนี้10 บาท
อืม
เงาะกับเงาะศพ
ขายบ้านเฮาเชิญเขาก็จะบอกว่า โอ้ยจะมันสิแซ่บ
บ้านเราบ่มีหน่วยใหญ่
บ่มีบ้านเฮาคันหน่วยใหญ่ปานนั้นมันแพงนะมาบ้านเฮานั่นเด้อ
ไปจุดตลาด
เด้ผู้เรามาแหละ
อย่าว่าเด้อ
แม่นบ่
ไม่ใส่
แม่เลยนะเพอเวอร์เองว่าแม่โลดโอ้ยก็บายมาค้างไปแล้ว
จื้อหมวดเขา
พี่น้องเรามาแล้วพุ่นกินข้าวยังบ่ทันได้แล้ว
กินชูกิน
เอาผ้าเก่ง บ่ได้มีเวลาเลยป่าเน่าได้บาทเนี่ย
พอดีอีวันมาเอาแล้วก็มึง
แมงเมยกำลังลงมาพี่น้อง
เรือปลามาอีกแล้ว
มันเพิ่นมาไผเบิดทาง
เรียกเขาว่าอายเถอะ มือเขานะ
นั่งมันเจ็บแล้วลูก
ให้เรามากินข้าวเด้อ ข้าวไหม
หันผ่าป่าแล้วก็ไปแล้ว
ไม่เอาปลา
เริ่มค้ามเขาว่าถอกอยู่ในขางทางเที่ยวชู
มาแล้วพี่น้อง กินข้าวยังบ่แล้ว
ลูกหามป่าชู
ขึ้นมา อืม
คิดแล้วเราก็ว่างแล้วก็มากินข้าวอยู่ในเห็นว่านอยู่ข้าวบนกุฏิ
กินข้าวแซ่บบ่
ข้าวซื้อมาน้อยไปไหนเนาะ
ป๊าด
ไว้ไว้
เต็มเฮือ
ป่ามาอีกแล้วเร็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 วเจ๊แล่เจ๊แล่
บ่แล่นได้
ลงมาหามป่าเร็วเร็ว
ย่านกิ้งลงแม่น้ำคลอง
โอ้ยบาปให้ลูก
เอ้า
มันขอไปอีก
เบิ่งพุ่น
อีพ่ออีแม่ป่า อีป้าอีลุงมาเก็บซอยแน่ อีแม่กำลังกินข้าวแซ่บๆลงมา อีน้อง
โพดพ่อป่าเกิดมา
เกิดมาบ่เคย
บ่เคยเห็นในก็เห็นปีนี่พี่น้อง
ปลา
อันนี้มาสิบันพอใจ เออ
มาเลยลูกมา
โอ้ยอย่าเหยียบ
เอาแล้วปลาตกลงนะบ่เก็บน้ำกรดมาหล่นฝนตกนะ
เออ ปล่อยมันตก
เจ้า
ปาดพี่น้องโพดโพป่ารอบนี้หลายๆแฮง จนเต็มมอง
มองหัวยังตึง
เต็มเก้าเผาอยู่
บริวารแต่มองยุงเจแลกันสิหัวยุงตึงเรื่องกันแหละ
หัวอยู่กินข้าวกำลังบ่ทันแล้วพี่น้องพอดีแล้วมา
กักอยู่เท่านั้นนะ
อันสิเป็นรอบที่3พี่น้อง
เก็บเอาซิมอนอยากได้หลายก็เก็บเอา
โปด30โปดพี่น้องเอ้ย
คอยสิทาเอาตัวเก็บแล้วนี่
ตัวนี้มันไปทางไหน
อันนี้ป่าแล้วใส่มองใหญ่เดี๋ยวมันบ่ค่อยถือกันเด้ ได้บ่หลายได้สี่ห้า
ของญาติพี่น้องเลยพี่น้องไปไล่มองมาแล้วก็ลงมาโปดซอยกัน
มองเจ็ด
มองจิต
หัวหน้าซื้อมองให้
โอ้ยสามตัวสองตัวมันก็โลแล้ว
เบิ่งสิให้เบิ่ง ป่าขาวอันนี้นะ ป๊าดโถ สะอ่อนเด้
ห้ามให้ขี่มันแตกมอน
เมื่อวานนี่ก็เต็มคู่มองอันนี้บอก
อืม
เมื่อวานนี่นั่นขี้แตกทั้งคนนะ
เบิ่งแน่
บ่จองไรช่องคลองเด้
ยายรุ่นกับหัวหน้าลงมาซองมือแล้วพี่น้อง
โธ่ขี้มันออกบ่ได้
มื้ออื่นบ่ได้มาดอกพี่น้องขึ้นก็ย่างมัน
คือบ่มาเฮ้ยสิไปใช่
<laughs> ขึ้นกันยัง
ติดงานนะมื้ออื่น
มืดสังฆทานอยู่วัด
งานบุญบ้านเจ้าของ
เอาสังฆทานในชงยาทาน
เออสังฆทานนั่นอยู่บ้านนางคำบ่
เดี๋ยวสิ ตั้งกล้องไว้สิไปปลดปลาพี่น้อง
มันปดจังใดสูมันเอาหัวเขาจังใด
ปลดแบบ
อย่าให้สิ
ค่อยลงไปเลยเด้นี่
เพื่อยายโพสเอาเด้อมื้ออื่น
สั่นจิกลิกอยู่
เออเขาเจ้ามากกับมาปลดนั่นแหละ
มื้อน่ะโพสใส่ปลาแดก เนาะ โพสใส่ปลาแดกเอาเนาะ เฮ็ดปลาแดกแล้วเนาะพี่น้องมาหาได้
มึงในข้างนอกพี่น้องข้างนอกหัวคออภัย <laughs> ก็เจ้าสิไปปลดอยู่แก้งอันนั้นอยู่ดอนเต็มเฮือไปเท่าไรคันแล้ว
ฮ้อน
อยู่ดอนนะยันซ้ำเอาบุญอยู่ ไปหาบท โป๊ดบาทนี่
โคตรกันคนชิ้นตัวหนึ่ง
ปลาปลาขาวแตกโค
ใครแต่มันห่มพี่น้องเอ้ย
ขี่เด้อสิเตะก็ก่อนนะเด้อ
โอ้ยมอน
ขี่ป่าหรือขี่คนแบบนี้ มันชันเนาะ มาขังยายรุ่นพี่ติ เอาบกสอบ
นั่งก็บ่ได้นั่งซื้อยัดอยู่เดี๋ยวนี้
บ่เอ้ยตัวนึงรับไปใช่จ้ะ บ่ รวย
โอ้ยเห็ดเพนมานี่นะ
ติดวัดติดว่านแล้วยังพอยังครูมา
เขามาแต่งบอนฮดบอนชงได้กับลงเพน
พาเข่าพาน้ำ บ่ได้มา
ปิดเส้นค่ะ
ยายลียายมา
ก็คือบ่บอกเขาหาสนดู
เพิ่นเอาบ่ได้
เห็นอยู่สนเขาบ่เห็นสนแล้วมันเก็ตยาก
เออเอาออกบ่เป็น
ก็เพิ่นเอาได้อยู่ได้
ไม่ใช่สน
ขึ้นปีละเทื่อพี่น้อง
ย่อๆจะใจ
ขึ้นแล้วก็เฝ้ามาเอาจนมันเบิดยามแล้วก็ถ่ายอีกปีหน้าพุ่นแหละ
มันเนี่ยสนแล้ววะ
เบิดยามแล้วก็บ่ได้
บ่มี เพราะว่ามัน
คอยว่ามันยังสิอันนี้อยู่ได้
แต่ละปีก็ช่วงเดือน5เดือน6นี่แหละ
ปลาหางเรืองยังบ่ได้นี่ป้าอันนี้ถือหลายๆกับป้า อะไรจากเบิดได้บัดบ่มีได้ เดี๋ยวมันยายมานำเลย
ตัวใหญ่ๆนี่มันเอายาก
เพิ่นกินกับยังมาถาปิ้งป่าเพิ่นบ่มีป่าปิ้งดังไฟม่วนตัวได้เทื่อบ่มา
แหน่กันนี่นะมาเอาไปปิ้งเฮ้ยมาเอาไปปิ้งนะแม่นี่อยู่นี่ก็มีไพ่นี่จูลูกคุณขึ้นบัด
เอาเลยแม่
ลูกคุณรุ่นบ่มี
เอาดัก
เอาเลยแม่ปลา
ขาเพื่อนไปปิ้งกินตัวนี้จุดอีก
โอ้ยจนเอาบ่เห็นมอง
สิพากันปลดป่าอยู่ในบ้านเมืองพี่น้องเมื่อคืนนี้จะเจ้ามาจะโมง
ก็ได้เอวก็จนแห้งของเมื่อวาน
เออ6 โมง
ตาก
6 โมง กว่าฮอดบ้านกับพี่น้อง
เขามือปลดมือ
เกือบทุ่มหนึง
เมื่อแล้วก็เมื่อโพสต์เมื่อได้
เอา แก้เมื่อเฮือนอีกบ่ทุกจัน
เอามาฮอดแล้วกาทั้งนี้ก็ล่องลงไปไปย่อ
เดี๋ยวป้าให้เราจะโพสต์เอาเด้เดี๋ยวเจ้าละมือเอาคนละมือ เออยังมานำมาอยู่เฮือนอีก บ่ได้บาด
โพดยังป่าแล้วมักไว้ในเต็มกระซ้ำกับเท่เมื่ออีก นี่สิให้เราโพด
แม่น่ะกิโลเนาะ
ปลาไว้ให้เราหายบ่ได้กิโล หายเขาเจ้า
เดี๋ยวเมื่อเราเฮ็ดได้บาดนี้เฮ็ดแสดง เดี๋ยวช่วงนี้น่ะปาก
ลายแบ่งเลย
ฮะ
แม่นน่ะเลยเมื่อไรพอได้
มันมาหาก็ขึ้นเมืองได้นี่เอาน้องมานอน
เออก็ได้ทางนึงเมื่อคืนนี่นะแล้วก็ปั่นกันตัวเอง
บ่ได้จัก
ได้ทางแล้วแช่เกลือไว้ท่านได้ใช้ห้ำ
มันบ่เห็นหนามดอกมือ
เห็นหน้าหยัง
หนามเพื่อ มันก็เมื่อแล้วใส่มันปังเอา
มันเอาเมื่อทาจานเหมือนเดียวนี่ก็ได้
มันห่วยเขามันก็เมื่อหาแม่
เอาเมื่อแม่มันเอาฉอยมา
แม่บอกนะ
แม่
บ่แหละ
มันเอามาหาแม่มันอีกเพื่อนั่น
เฮาบ่รู้จักใครเป็นใครเลย
เพื่อนเป็นล้าน
จักสิเจ้า
บ่แม่นแม่นบ่
โอ้โห
บ่
ให้มันเอาล้านเท่าไรมือแล้วมันขี่ข้านจะมันจะตีชะตีชายอยู่นะ มันเมื่อย
คือพ่อคอยว่าบ่ได้เอาหลานเจ้าแม่มันเอาไปกรุงเทพ
เขาก็จับพือออกไปจังซี่
จากมัน
เออจับไปสาวไปโมงนะ
สาวก็
มันหักเลยมันนักมันยังหาบ่ได้
เขาสออันหาสนแบบนั้นแล้วก็สาวสาวไป
สาวไปรถ
อันนี้มันก็ม่วนปั้นไปปั้นมา
เจ้ามันนั่นน่ะลูกโจ๊กอันตัวอยู่ใน
ไอ้สายพูดไปสาว
ไปหากระสอบมานั่งนั่ง
สนพูดมา
ว่าแม่ต้นนี้
สนมันบ่อยู่พุ่นนะ
มันเต็งอยู่ใน
มันเต็งกันแล้วมันบ่เห็น
เออ มัน
นี่สดมันปีนด้วยค่ะ นี่เด็กสดมันไล่
อันนี้ส้นนี่ต้องเอามาพี้จ้ะ
พลิก พลิก พลิก
ส้นนี่นะเอามาพี้
อ้าว พลิก
เออ
จับไป เอาชูจับไป อ่ะ
พลิกไปบักหล่ะ
พลิก อ่ะ พลิก อยู่ไส
เจ้าเอาส้นพุ่น
มันแม่นบ่
นี่ ชวนดึงมาแบบนี้ก็ไล่ไล่มาแล้วก็
ดึงมัน
เก็บเอาแล้วก็สาวๆมา
ไปก่อน
เนาะ
จังบ่ม่วน
ทำมากอ
มันป่ายุ่งมันบ่ได้ได้เฮาเฮ็ดนะ
ป่า
ป่าหลายนะ คันเฮาบ่เอาออกมันบาง
สมอำมาลาว่าเอาไปเผาไฟแล้วจะเก็บเอา
เอาเดี๋ยวแล้วก่อน
เอาปลดปลาได้สองสามโตเพิ่นน่ะเอาไปเผาไฟอย่ามาเก็บเอาไป
เก็บโปะเปะ เก็บโปะเปะ
เจ้าก็ว่าบ่แม่น
ด่างนี่ก็มีแล้วขันสมงพี่น้อง
อ้าว
สาวไปสาวมา
เน่านำคานี่ก็มี มันปลดบ่ทัน
ดึงมาปลดมา
มันกอขี้มันแล้วก็หัก
อันนี้ก็ยาเพิ่นแหละเก็บไว้นี่เนาะ
บ่แม่นจับไป
คันหักออกก่อนเช้านั่นนี่ก็การนี่เช้าๆหาแล้วมันแตกแล้วก็เผา
ไล่ป่ามองยังเอ่ย
เดี๋ยวนี้เริ่มเจอเรื่องที่เขามาบ่ได้ไล่มองหน่อยแล้ว
มันเจ็บ มันเจ็บ
เออ แล้วเราว่าสิไปไล่มัน
ก่อนเด้อ
จังสิไล่มอง
ครับ อยากไล่มันก็ปิดบ่ทันบ่จบ
พี่น้องจ๋า ได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะ พากันอยู่ปลดปลาเบิดมื้อนี่แหละ ก็สิปลดแล้วพี่น้อง
เพิ่นแม่ก็สิเก่ง
ไปแล้วเนาะ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เขา
บ่สบายปานใด
เขาว่านั่น
ป่าบ่ได้
เล็บก็จนสีก
บ่แหละ มันน่ะบ่มีคนสั่ง มันน่ะหาปลาใหญ่ซะก่อนดอกมันน่ะ คน